สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมกับหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน วันนี้มาเพาะเมล็ดมะละกอกันครับผม เมื่อคืนแช่เมล็ดไว้แล้วครับผม แช่ไว้หนึ่งคืนครับ แล้วก็เอาน้ำออกให้สะเด็ดแล้วก็มาเพาะ นี่สั่งมาจาก เฟซบุ๊ก ครับผม เป็นมะละกอทานสุกครับ นี่ มาเป็นซองแบบนี้ครับผม เมล็ดเขาจะแห้งหน่อยแต่ต้องมาแช่น้ำครับผม แล้วก็ มาเพาะใส่กระถางครับ ทดลองเพาะดูแค่ หนึ่งห่อก่อนครับผมว่า จะได้ผลหรือเปล่า ไม่รู้ว่าผสมดินถูกวิธีหรือเปล่าครับผม เพราะดินขุดมาจากข้างหลังบ้าน ไม่รู้ดินเขาจะใช้ได้ป่ะนี่เป็นเมล็ดแบบนี้ครับผมเป็นห่อๆ ก็ต้องทดลองดูครับผม เป็นมะละกอทานสุกครับ เนื้อหนามากครับดูในรูปแต่ว่า เพาะมาแล้วจะได้เหมือนใน จะตรงปกหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับผม ก็ตอนนี้ก็เอาให้เพาะให้ขึ้นก่อนครับผม เคยซื้อเมล็ดมาเพาะหลายรอบแล้วครับผมไม่ตรงปกสักทีเลย ก็ตอนนี้มาลองอีกรอบหนึ่งครับ เพาะลงกระถางเลยครับผม เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้ว เสียงเพลงดังมากเลยครับ <laughs> มือหนึ่งถือถือโทรศัพท์ถ่ายอีกมือหนึ่งจิ้มเอาไม้จิ้ม หัน หันไปทางไหนไม่รู้ ลำบากทำคนเดียว นี่ไม้จิ้มเสร็จแล้วก็เอาเมล็ดหยอดเข้าไปครับผม จิ้มไม่ลึกครับผมแค่นิดเดียวตื้นๆแล้วก็เอาเมล็ดหยอดไป พอเขาโตแล้วค่อยแยกอีกทีหนึ่งครับผม ที่จริงถ้ามีถุงดำใส่ดินเพาะก็ดีครับแต่นี่ไม่มีครับผม เพาะในกระถางใหญ่เลยครับ ก็หยอดห่างๆหน่อยครับผม ไม่ติดกันมาก แต่มีบางหลุมก็หยอดสองต้นเลยครับ สองเม็ด เพาะสองกระถางครับผม ถ้ารอดก็ดี ไม่รอดก็เพาะใหม่ครับ ไม่รู้ว่าผสมดิน ดินหลังบ้านปุ๋ยอาจจะเยอะไปหน่อยครับ แต่ต้องลองดูครับผมหยอดเข้าไปครับ ไม่ลองไม่รู้ครับผม ก็ฝากติดตามด้วยครับผม หนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยครับ เสียงเพลงดังมากเลยครับผม ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับผมโหลดคลิปหลายรอบแล้วครับผม เพราะติดเสียงเพลง เขาเปิดเพลงฟังกันทั้งวันเลยครับแถวบ้าน ก็ประมาณนี้ครับผมกล้องหันไปไหนไม่รู้ <laughs> มือหนึ่งหยอดมือหนึ่งถือกล้อง หันไปไหนไม่รู้ ทุลักทุเลนิดหน่อยครับผมแล้วก็ฉีดน้ำเสร็จแล้วก็ฉีดน้ำหน่อยครับผม ให้ดินชุ่มหน่อย ช่วงนี้ฝนก็ตกเรื่อยๆครับ แต่ตกไม่แรง ตกแบบปรอยๆ แต่กลางวันแดดจะร้อนมากครับ ฉีดน้ำให้ชุ่มครับก็มาลุ้นด้วยกันครับว่าจะรอดหรือเปล่าว่าจะขึ้นหรือเปล่าครับผม มะละกอทานสุขครับ สั่งเมล็ดมาจากเฟซครับผม ถ้าไม่รอดก็เพาะใหม่ครับ <laughs> เมล็ดมีอยู่หลายสองซองสามซองครับผม จริงถ้ามีฝักบัวเล็กๆก็ดี มีอยู่แต่ว่าไอ้ ตรงฝาปิดเขาหาย ยังหาไม่เจอครับผม ก็เลยต้องใช้อย่างนี้ฉีดไปก่อนครับ ก็ ฝากติดตามด้วยครับผม ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ฉีดน้ำเสร็จแล้ว ก็นี่ให้ดูอีกทีครับผม ซองก็เป็นอย่างนี้ เป็นมะละกอพันธุ์ เลดี้อะไรสักอย่างนี้นะครับ เลดี้ เลดี้ พันธุ์เลดี้ มะละกอทานสุขครับ ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมและติดตาม มาลุ้นด้วยกันครับผมว่าจะรอดหรือเปล่า ว่าจะขึ้นหรือเปล่าครับ ขอบคุณมากครับ